ว่า บัดใดเพิ่นล่ะเป็น FC ทุกคนมันเคยเบิ่ง
มันจะลายว่า
อ๋อ <laughs> ร้านซ่อมอยู่นากาย <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นจำมะนาวได้ เพิ่นจำมะนาวได้
ได้บ่เนอะ
อ๋อจื่อเสียงปากพร้อมจื่อเมียได้พร้อมด้วย
ยางแบนจ้า สิ่งที่เจอบ่อยระหว่างเดินทางนะจ๊ะ อะไร ร้านซ่อมก็คือเลยโค้งไปอ่ะ เฮ้ย ย่างจนหอบ ร้านซ่อมอยู่ตรงหน้านี่ทุกคน กำลังสิฮอด ตอนนี้เป็นเวลา4 โมงกว่าแล้วนะเกือบ5 โมง ดีที่ร้านเขายังบ่ปิด ระยะทางจากตรงนี้ไปถึง ปลายทางอ่ะประมาณ70 กว่าโลทุกคนรถหัวจ้ะ แล้วก็จะค่ำแล้ว ถึงแล้วจ้า
รถมาไกลได้ป่ะเนี่ย
ฮะ
มาไกลได้ป่ะเนี่ย
มันหัวอยู่นี่ทางออกนี่ มาแต่ ท่าแขก
เอากระเป๋าออก
นั่งซะค่ะ เบรกมันเรียบเบิดเบรก
นี่ทุกคน เหมือนเพิ่นซ่อมรถ
แบบว่าเวลาเขาขี่ไปแล้วแบบมันดัง
หัว
มันดัง
หัวอยู่นากาย
ดังข้างหน้าอะไร แล้วคือแบบ
มันสุดยอดเลย
เบรกรถดังดัง
อยู่นี่ซ่อมรถมือจะคัน ซ่อมรถมือจะคันเจ้า
บางมื้อก็หลาย
บ่มี เฉลี่ยมื้อละคันสองคัน
บางมื้อก็4-5 คัน
เลย สุดยอดเลยทุกคน จะเป็นเบิด
เป็นได้เป็นแต่ม้างนั่นเอง
เป็นแต่ม้างเหรออ๋อ
บ่เป็นแล้วนี่ ไปสร้างแล้วเห็ด เฮา สร้างม้างเฮาไปเล่า
ช่างม้างโดย
เรียนของมัน
เป็นเงิน
แล่นนานเกินไปทุกคนแบบ
บ่มีเฮา
เซตมากองดองรถก็ได้
มันแน่แหละ
ว่า บัดใดเพิ่นเป็น FC ทุกคนมันเคยเบิ่ง
ก่อนอัน มันจะลายผ้าเนี่ย
อ๋อ
แม่
<laughs> ร้านซ่อมอยู่นากาย <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นจำมะนาวได้ เพิ่นจำมะนาวได้ <laughs>
ชื่อเสียงปาก
อ๋อชื่อเสียงปากพร้อมชื่อเมียได้พร้อมด้วย <laughs> รถหัวทุกคน ว่าสิไปต่อละจักสิว่าจังใดนี่ ปกติว่าสิฮอดประมาณ6 โมงแลงมันสิฮอดมันฮอดทุ่มหนึ่งพุ่นเนาะ
อันบนอันผัวเรามันก็แม่นดีบ่ผัว
2 ชั่วโมง
เออเพิ่นเซาแล้วเพิ่นเซาแล้วเซากันเลย
เศร้าแล้วอ่ะ เออ เฮาเบิ่งมักเบิ่ง
FC ทุกคนตั้งแต่สมัยพุ่นรักต่างวัย ซึ่งเท่าไหร่4 ปีแล้วนะไม่หรอ
แต่โดนแล้วคลิปอันนี้
3-4 ปีแล้ว เออ
แม่
ก็ไม่ได้ถ่ายมา3 ปีเลย 3-4 ปีแล้วค่อยมาลาวแล้วเขาเราไม่ได้ถ่าย
คู่มือนี่เฮาก็เบิ่งได้บางเทื่อก็เห็นเราอยู่
บ่ อ๋อ
กับ
เห็นแล้วก็ลงคู่มืออยู่ นี่ ว่าสิไปปีใหม่มง
เออแม่น
ก็เลย
ใกล้สิฮอดแล้วปีใหม่
ว่าสิไปนอนเขาเริ่มแล้วได
เริ่มเลย
เริ่ม14หรือ16นี่แหละ14เหรอ
เริ่มวันที่1บ่
16บ่ฮอดวันที่23ไดฮอดวันที่24ได กำหนดการมันนะ18ฮอด24
เนาะ
เออปกติมันปีใหม่พอดี วันนี้13ฮอด
ปีใหม่พอดีเนาะ
18ฮอด14ก็เลยมา19พอไปฮอดพุ่น20พอดีนะให้ทันเสาร์อาทิตย์
เออ
มันสิทันเสาร์อาทิตย์เยอะ <laughs> รถก็บ่เป็นใจทุกคน
บ่เป็นใจเนาะ
ดีแต่จอดเบิ่งแผนที่ได้นี่ถ้ามันไปหัวกลางทางแล้วจะสิว่าจังได
ว่า แฮ่งไกลเลยแฮ่งยุ่งเลยแหละ
แถวไหนแห่งบ่มีบ่
บ่อยากมีอะไรพุ่นใด
ฮอดไส ฮอดหมู่บ้านพุ่นบ่
แม่นเลย
อ๋อ เออ ก็สิบ่ได้หาบ่อนนอนอยู่พี่บ่ก่อนตื่นเช้าค่อยไปแต่เช้า
บ้านพัก
เดี๋ยววันพักไกล
ใกล้ๆ นี่ก็มีหั่นโน่นหั่นก็มี
อ๋อ
ตัวใดก็ได้
อ๋อนี่ก็มี
อยู่โน่น
ไปภาษีค่ำไปเรื่อยๆนะ บ่60 โลมันก็สิ ได้อยู่บ่จาก40ก่อน <laughs> นาน
70ถ้าบ่นะก็ไปนอนทะลัง
72ถ้าหลังบ่ฝรั่งหลาย
เออทะลังทะลังก็มีบ้านพักนะ
อ๋อส่วนมากฝรั่งน่าสิไปนอนฮะเนาะ
แม่นแหละ
เนี่ยเอาไปนอนหลาย
อ๋อ
มีบ้านพักสองบ่อน